ครับมื้อนี้ที่พ่อสิมาแกงคั่วไก่ใส่แตงกวาอ่อนพี่น้องครับแล้วก็ใบกะเพราเผ็ดๆแซ่บๆให้เบิ่งให้กินนะพี่น้องครับ เริ่มต้นแล้วครับพี่น้องครับไฟมันแห้งแล้ว กระทะก็ห้อนแล้วพี่น้องครับ ใส่น้ำมันพืชลงไปครับ จักหน่อยพี่น้องครับ ใส่น้ำมันให้ทั่วๆจ้ะพี่น้องเด้อนะครับ น้ำมันห่อนแล้วครับพี่น้องครับพักจะมาใส่พริก เป็นพริกตำครับเป็นพริกแห้ง ค่อยๆผัดพี่น้องครับอย่าให้พริกเป็นใหม่ พริกหอมไปที่เขากระชิมา ใส่ไก่สับครับพี่น้องครับ อ่า ไปบ้านพี่น้องครับ ใส่เกลือลงไปครับ ซอสปรุงรสครับฝาเขียว ซอสปรุงรสญี่ปุ่นฝาเหลืองครับ ใส่ลงไป อันนี้ก็ญี่ปุ่นคือกันพี่น้องครับแต่ฝาเขียว จับปลาลงไปครับ <coughs> กลิ่นหอมๆพี่น้องครับ เศษซอสหัวร่มครับพี่น้องเก็บช่ำๆ ตาลงไปครับ ผงชูรส อ่าพ่อใหญ่ชู่จักหน่อยพี่น้องครับ เพิ่มรสชาติ เอาสิมาฉีกใบมะกรูดใส่พี่น้องครับ เป็นใบมะกรูดแก่หอมหอมพี่น้อง น้ำส้มสีแห้งเขาก็ใส่น้ำสต๊อกลงไปครับหรือว่าน้ำล้างโคกไปละ อืม เดี๋ยวเราจะไปใส่แตงพี่น้องครับ แตงกวา ใส่แตงกวาลงไปครับ กับแกงคั่วไก่ครับพี่น้องคั่วไก่บ้านใส่แตงกวานะครับแซ่บๆกับเมนูนี้พี่น้องครับ เป็นอาหารอีสานบ้านเฮาพี่น้องครับ อ่าแซ่บๆแกงคั่วไก่นะครับคั่วไก่บ้านใส่แตงกวา ใบกระเพราพี่น้องครับ ส่งกลิ่นหอมๆพี่น้องครับ ส่งกลิ่นหอมมากเลยนะครับ กลิ่นเผ็ด จะเฮ็ดแบบเป็นน้ำคลุกคลิกคลุกคลิกพี่น้องครับ ค่อยๆผัดพี่น้องครับ ใส่กะเพราลงไปครับ รูดลงไปเลยพี่น้องครับ นี่แหละครับพี่น้องครับวิถีชีวิตคนอีสานพี่น้องครับเฮ็ดกินแบบง่ายๆ อ่า เรียบง่ายพี่น้องครับ สุดแล้วครับพี่น้องครับ แกงขัวไก่ อ่าขัวไก่บ้านพี่น้องครับใส่แตงกวานะครับใบกระเพราเผ็ดร้อนพี่น้องครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณทุกการติดตามรับชมพี่น้องครับคลิปนี้ก็มีสมีพี่น้องครับ พาพี่น้องมาเฮ็ดแกงไก่ นะครับหรือว่าแกงคั่วไก่วิถีชีวิตของอีสานพี่น้องครับแซ่บๆนัวๆกับเผ็ดๆกับแกงคั่วไก่ใส่แตงกวาครับคลิปเดี๋ยวขอจบสมีครับพี่น้องครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะเจอกันใหม่ขอให้มีความสุขนะครับอ้าวเฮงเฮงปังปังสุขภาพดีทุกท่านครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ